นี่เด้อเอิ้นเฮ็ดหยังนี่ยายเฮ็ดหยังนี่
เฮ็ดไข่
เห็ดไข่วันนี้มีเห็ดไข่นะคะ อุ้ยเยอะเยอะเยอะหลายอยู่
อืม
อ้าวบ่เชื่อเด้นี่ มาเบิ่งดิล่ะนี่ นี่เด้นี่เด้ดอกหนึ่งนี่ตัวสมบ่พี่เด้พี่เด้นี่ก็แม่นคันบ่มานำสิเห็นอยู่บ่ล่ะนี่เฒ่าทิ้งเด้นี่
เห็น เห็นนั่นแหละ
อืม
ป่าหูว่ามันออก
ตั้งบ่มาเอาอ่อนซื่อเด้อตั้งบ่มาเอาก่อนซื่อเด้ออืม
เขา ย่านป้าบ่ได้ขายบ่
ย้านป้าบ่ได้ขายคันมาเอาก็อีหย่องบ่ได้บ่ได้ซื้อแล้วมันได้กินฟรีบ่ได้มั้งแนวหูคือกันเนาะนี่สิบ่ฮู้ป้าเจ้าของปานนี่พี่เด้
มันคือบ่เกิดนี่
เกิดแต่กี้มันเกิดอยู่
เฮ็ดหนังหมูก็เกิดได้แล้ว
เอ้ยมามามาอุ้ยตายแล้วมาวางทับเห็ดใหญ่อันนี้
เห็นอยู่
พูนดอกนึงเอาดอกพูนก่อนนี่นี่อีกสองดอกได้
บ้านมันคำป่าได้บ่เห็น
เขาเห็นอยู่มาเบิ่งไว้แล้วแต่ว่าอีหย่องบ่เชื่อได้ชวนมาแต่โดนมันบ่มาไอ้นี่
บ่เคย
มันบ่ฮู้มันว่าเขาตั๋วมัน
หา อันเดียวสองดอกสามดอก
นี่สองดอก
เห็นบ่ดอกมัน
เอาไว้เป็นเชื้อสร้างหัวมันนี่สองดอกนี่ดอกหนึ่งนี่ดอกหนึ่งคันเข้ามาเก็บป่าก็บ่ได้เงินนะนี่ดอกหนึ่งยายย่างระวังแหน่เด้อโอ้ดอกนี้มันเฒ่าเอาอยู่บ่บ่ดอกเนาะ
เฒ่าก็บ่เอา
บ่ดอกเนาะเฒ่าโพดแต่ก็บ่เฒ่าแฮงเด้ล่ะได้อยู่เด้นี่ได้อยู่เด้นี่
บายเบิ่งมันบ่เน่า
โอ้ยเน่าเน่าเน่าบ่เอาดอก
ย่องมันลงฝังดินแล้ว
ดอกนี้แก่อยู่นี่คือบ่เอามีดมาปาดขาออกไปโลด
พี่
ดอกนึง
ปาดมันเถือนถือดอกหน่อยมัน
บ่แล้วเนาะก็ปาดเอาแต่โคนเทิงพี้แหล้วเนาะ
ค่อยฟังบ่เนาะ
โอ้ดอกนี้คือสิเอาได้ล่ะเอาได้อยู่บ่นี่
ได้เบิด
เอาเอาเอาเฮ็ดเปล่านี่อืออือเออนี่เห็ดไข่อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวอย่าฟ้าว
ดีนี่ดินี่ เห็นบ่
อันนี้เอาไว้มันบานบ่ได้บ่
อืมมันสิง่ายแฮง
สิบ่มีสิมีคนมาเอาก่อนมาเนี่ย
อืมให้มาเอาเขายังจานกับปาก
<laughs> เขาบ่เอาดอกเอาไว้ให้ป้าขายนี่ดอกนึงเอาไปนำแหน่นี่
มันน้อยอยู่
เอาโลด ช่างหัวมันน่ะเดี๋ยวเอาพี่เอาอยู่เอาไปตำเทื่อละสี่ห้าดอกตำสู่พ่อใหญ่ที่กินเด้ เพราะว่าส่วนมากบ่ ส่วนอีหยองมามันก็บ่มานำเดะ
ไอ้ม้อยสิไปกินหยังก่อน
กินแล้วเด้ ก็กินตำเห็ดไคนี่ล่ะ
ว้า
<laughs>
บอกมันว่าปิดประตูด้วยใช่ไหม ทีนี้จะใส่ที่ไหน ที่เหลือละคางนั้น เครื่องทางข้างหลังอย่างนี้ เป็นโค
แป๊บเดียว
เฮ็ด
ได้ได้ดอกอยู่นะ ตัวนี้มันเฒ่า เดี๋ยวเอาไปหยองใส่น้ำเฮ็ดเป็นเชื้อต่อไป